สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง DIY ตามใจชอบนะคะ คลิปนี้มาดูที่มัดผมกันนะคะ แต่เป็นที่มัดผมที่ทำมาจากสายยางนะคะ สายยางแบบนี้ค่ะ หรือว่าที่มัดผมวงเล็กๆอะค่ะ ถ้ามีสายยางเส้นใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ ก็นำมาถักกับโครเชต์นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ น่าใช้มากค่ะ เพราะว่าถ้าใช้สายยางมัดผมแบบนี้ สายยางก็จะดึงเส้นผมติดออกมานะคะ แต่ถ้าเรานำมาแปลงโฉมใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น เวลามัด เวลาถอดออกก็ไม่ติดผมออกมานะคะ ก็ไม่เหมือนใครดีด้วยค่ะ ก็ใช้ของที่มีอยู่นะคะ ให้เกิดประโยชน์ มาดูวิธีการทำกันนะคะ สมมติว่าเป็นยางแบบนี้นะคะ ก็นำมาผูก แล้วก็ทิ้งปลายไว้นะคะ เพื่อที่จะได้มาผูก ซึ่ง3ชิ้นนี้จะทำจากหนังยางพลาสติกนะคะ ซึ่งจะขนาดเท่ากับที่มัดผมที่เขาขาย แบบนี้นะคะ เมื่อมัดติดแบบนี้นะคะ ก็เป็นการถักโครเชต์แบบพื้นฐานค่ะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็คล้องด้ายขึ้นมา แล้วก็ดึงก็จะเหลือ2แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ดึงออกมา ก็จะเหลือ1นะคะ แล้วก็พันเข็มอีก ก็สอดไปที่ยางนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาก็จะได้เป็นด้าย3เส้น ก็พันหัวเข็ม ดึงแล้วก็จะได้ เหลือ2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม เหลือ1เป็นเบสิก พื้นๆของการถักโครเชต์นะคะ แล้วก็ถักไปรอบๆ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับของที่มีอยู่ด้วยนะคะ ดิฉันก็ทำใช้ สะดวกดีค่ะ ซึ่งเมื่อถักจนรอบนะคะ เราก็จะนำมา ผูกให้แน่น ก็ดึงด้ายออกมานิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัด แล้วก็ดึงด้ายเข้าไปด้านในนะคะ ผูกให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็นำมาผูกกับจุดแรก แล้วก็ผูกให้แน่นค่ะ ก็จะได้เป็นที่มัดผมสวยๆนะคะ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ ที่นำมาแชร์กันให้ดู ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ